จัดอันดับค่าแรงขั้นต่ำในอาเซียนที่คุณควรรู้ คุณรู้ไหมว่าค่าแรงขั้นต่ำสะท้อนเศรษฐกิจและคุณภาพชีวิตของแต่ละประเทศ ในอาเซียนความแตกต่างนี้ชัดเจนมาก วันนี้เราจะพาคุณไปดูว่าแต่ละประเทศในภูมิภาคนี้มีค่าแรงเท่าไหร่ และส่งผลต่อประชาชนยังไงบ้าง เริ่มจากอันดับต่ำสุด เมียนมามีค่าแรงเฉลี่ยเพียง 101.56 บาท วัน และลาว 100.58 บาท วันถือว่าอยู่ในกลุ่มที่ต่ำที่สุด แต่ถ้ามองไปที่ฟิลิปปินส์ค่าแรงเริ่มขยับขึ้นมาที่ 229.34 บาท วันในขณะที่กัมพูชาและเวียดนามอยู่ใกล้กันที่ 250 บาทต่อวัน จากนั้นไทยอยู่ในช่วง 330-370 บาท วันสูงกว่าเพื่อนบ้าน ทั้งฟิลิปปินส์และเวียดนาม ส่วนมาเลเซียและอินโดนีเซียมาแรงสุดที่ 393 และ 398 บาท ต่อวันตามลำดับ ตัวเลขเหล่านี้บอกอะไรเรา มันสะท้อนถึงเศรษฐกิจ การพัฒนาและค่าครองชีพ ในแต่ละประเทศแม้ค่าแรงจะสูงแต่ค่าครองชีพก็อาจพุ่งตามคำถามคือประเทศใดมอบคุณภาพชีวิตที่ดีที่สุด รู้หรือยังว่าประเทศเพื่อนบ้านมีค่าแรงเท่าไหร่แล้วของเราเองล่ะ อย่าลืมกดติดตาม และแชร์วิดีโอนี้เพื่อให้ทุกคนได้เห็นมุมมองใหม่ๆ เกี่ยวกับค่าแรงขั้นต่ำในอาเซียน